เอาอย่าหนีละลูก ไก่มันลุมเนี่ยนั่น เอาเอา ไปไปให้ไก่เออ ไป เออ อ่อนช่วยอ่อนช่วย อุ้ยรัวจอกือไก่เจียเลย <laughs> เต็มหัวหมาเลย เป็นเปลือยเจ้าโอ้ย เบิ้งหลังดูโอมีแต่เข่าไป
มึงก็ตัวทีเลย
ยา โอ้ยไปให้ให้ไก่นี่เกลือไก่นี่
เอ้ โตโตกว่าพึ่งโต
เทียมช่วยกี่เร็วๆเออไปให้ไก่อีนางอ่อนช่วยอีนางอ่ะ
โตดีโต
เฮ้ย <laughs> เฮ้ย <laughs> มันทำเหมือนทาครีมเลยเว้ย <laughs> อันนี้คือดูโอชอบเล่นกับน้องพีนเนี่ยนี่ อย่าโรยสูงลูก ปานปุงกับเข่าเถอะ มาไว้ย้ายที่ <laughs> โอ้ยแมงอะไรเนี่ย เออ อืม อะดึงมองอันเพลเพลกี่เออเออสเปอร์ทับตอน <laughs> ถูกใจ ไก่แลนถูกใจสเปอร์มองอันมักโผล่เลยครับเอ้ย
อ่านี่เพิ่มเจอหมดเลยหมด
เออผู้หมอวะ
เพิ่มโจเจียผม
อย่าไปไว้ตรงนั้นอีนางอีตะงานนี่ไน <laughs> เกือบตามมา
มันข้างก็มันเก่งอะไร
เออพวก สมีกจิลาจกมัดเมียงกินน่ะ
อืม
อืม อืม อืม ปอลิยงในลาไหล ตับร้อนฮอตซง
อ่ารุยตะกี้แล้วรุยตะกี้แล้วโอ้เป็นรูปนะ อ่า